สวัสดีครับ ตรงนี้เป็นเหรียญรุ่น 2 นะครับ ของหลวงปู่เผือกวัดสาลีโขนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ รุ่น 2 ปี 14 นี้จะมีออกพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนี่พิมพ์เล็ก พิมพ์เล็กนี่ก็จะมีบล็อกที่นิยมหน่อยก็คือที่เขาเรียกว่าบล็อกมือจุดนะครับ ตรงมือนี่จะมีจุดอยู่นะครับ เป็นบล็อกมือจุด นะครับ เหรียญเป็นทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงแล้วก็รมดำ นะครับ เหรียญเล็กนี่ค่อนข้างจะกระทัดรัดนะครับ ประมาณสูงประมาณ 2 เซนนะครับ ไม่สูงมากนะครับ กำลังน่ารัก นะครับหลวงปู่เผือกวัดสาลีโข นะครับ ขอบเหรียญตัดก็เป็นลักษณะของเหรียญตัดปี 14 นะครับ ตัดแล้วก็มีฉีกนะครับ ตัดครึ่งใบมีฉีก ไม่เต็มใบนะครับ ข้างนี้จะดีหน่อย แต่ก็เหมือนกันนะครับ จะมีรอยฉีก นะครับ ด้านหลังก็เป็นสไตล์ของวัดสาลีโขนะครับ ก็คือจะมียันชุดใหญ่อยู่เลยนะครับ เนื่องจากเหรียญเล็ก ลายยันก็เลยจะดูใหญ่ขึ้นมานะครับ พื้นเหรียญมีเสี้ยนนะครับ บ่งบอกถึงความเป็นเหรียญแท้ นะครับ หูเหรียญเรียบร้อยนะครับ ด้านบนมี รอยปลิ้นบนนะครับ ตัดแล้วก็ปลิ้น นะครับ ดูความเรียบร้อยของเหรียญ เหรียญยังไม่แพงมากนะครับ พันต้นนะครับ ปี 14 หลวงปู่เผือกวัดสาลีโข ขอบคุณครับ รุ่น 2 ครับ